โอ้ห้าสิบ
กะหล่ำต้องแกะกาบออกก่อนล้างสะอาด
บ่ได้หั่นเล่นว่ะ
แกะเอา
แกเอาหั่นแบบนี้เลย
แกะแกะกาบแบบนี้ ที่ผักยุบแล้ว ก็ตักออก
กินมัน
กระเทียมจักหน่อย
สักหน่อย อุ้ย
แล้วก็เอากระหล่ำลงไป
เยี่ยม หอม หมูหอมน้ำปลา
นี่คือกะหล่ำทอดน้ำปลา หรือว่ากะหล่ำผัดน้ำปลา
โอ้กินน้ำปลามันแห้งแล้วเนาะ
ของแท้ต้องเป็นแบบนี้
อืมตำดังเลย
นำกะหล่ำปีไปล้างให้เรียบร้อย นี่คือกะหล่ำทอดน้ำปลาหรือกะหล่ำผัดน้ำปลานั่นแหละที่เขาขายตามร้านอาหารทั่วไป
ขายแพงบ่
จานละสองสามร้อยละลูกบางร้าน
ฟ้าแพงอยู่เด้นี่ คือว่าร้านอาหารเนาะ
ส่วนมาก ร้านอาหารแพง
อืม
ว่าได้ยากเลย ตามภัตตาคารตามโรงแรมมันก็สูตรนี่แหละที่พ่อไปเฮ็ดมา นอกเหนือจากนี้ก็คือเขาจะดัดแปลงเอา อาหารว่ามีสูตรตายตัว
บุ้ย
ที่ร้อนกระทะพึบพึบ
อืม
ผัด
นี่คือจอมยุทธเด้ เนาะนะ
ไม่ได้ยากเลยที่กับเขาสิ
อืม เยี่ยม
เอาซิมึงลูก
โอ้มาต้องใส่แล้วตอนตอนไง อืม แซ่บค่ะ
มาเสียดาย ไป
ไม่บ่ได้พ่อ
เอาไปสู้แม่กินน้ำ
อืมแซ่บ